ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในภาพบรรยากาศของการถ่ายรูปนี่พี่พะโล้เห็นหรือเปล่า พี่พะโล้นี่ popular มากเลยค่ะ ตอนนี้แล้วช่วงนี้นะคะ โรงเรียนของเราค่ะ ก็ใกล้จะสอบแล้วอาทิตย์หน้านี้เองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทางสภานักเรียนของเราเนี่ยก็มีกิจกรรม SF Final Fighting 2015เพื่อจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยหรือว่าพี่ๆเนี่ยมาร่วมสนุกกันโดยการถ่ายรูปกับนี่พี่พะโล้ค่ะ โดยอัพรูปลง IG นะคะ แล้วก็พร้อมกับแฮชแท็กที่ว่า SF Final Fighting 2015 นะคะ ตามข้างล่างนี้เลยค่ะ ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่พะโล้ของเราเนี่ย popular มากแค่ไหนค่ะ เอ๊ะป๊อปมากเลยอ่ะ เขาไม่ได้ถ่ายเลย <laughs>
แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ อยู่ชั้นอะไรกันแล้วคะ
ม.6 ค่ะ
อยู่ม.6 เหมือนกันค่ะ
ม.6 ม.6 แล้วนะคะ ตอนนี้ต้องสอบหลายสนามเลยใช่ไหม แนะนำการเตรียมตัวสอบให้กับน้องๆหน่อยค่ะ
ก็อ่านหนังสือตั้งใจทำแบบฝึกหัดถ้าวันไหนขี้เกียจหรืออะไรเงี้ยก็พักผ่อนบ้าง แต่ก็อย่าลืมที่จะต้องอ่าน2-3ข้อก็ยังดีค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้จะสอบแล้วใช่ไหมก็ต้องทบทวนบทเรียนล่วงหน้าก่อน อย่างเช่นอย่างเงี้ยเหลือเวลา1 อาทิตย์ใช่ไหมก็อ่านบทเรียนที่จะแบบที่จะสอบก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่หญิงค่ะ
ค่ะก็นอกจากจะอ่านหนังสือแล้วเราก็ต้องอย่าลืมดูแลคนรอบข้างด้วยนะคะ
ก็มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่ใกล้เตรียมตัวสอบแล้วไหมคะ พูดอะไรกับน้องๆหน่อย
สู้ๆค่ะ
ตั้งใจอ่านนะ
น้องม.1 นี้อ่าน GAT PAT ไว้ก่อนเลย
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่จาจาม.6 ค่ะ
แนะนำน้องๆถึงการเตรียมตัวสอบหน่อยค่ะ
การเตรียมตัวสอบของพี่นะคะ ก็คือจะทบทวนหนังสือที่ได้เรียนมาแล้วก็พี่ก็จะ short note เอาไว้ เพื่อที่เวลาก่อนสอบเนี่ยจะได้ฝึกทำข้อสอบแล้วก็อ่านหนังสือได้กระชับแล้วก็เร็วมากค่ะ
ค่ะ ก็เป็นไงคะวันนี้พี่พะโลมาให้กำลังใจด้วยชอบพี่พะโลไหมคะ
ชอบมากเลยน่ารัก
ก็ขอให้ฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะสอบหน่อยสอบ final นี้ค่ะ
โอเค การสอบ final นี้นะคะ ก็คือแบบเป็นคะแนนที่สำคัญมากๆ น้องๆ ก็ส่งงานให้ครบแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆนะคะ ทุกคนนะคะ โชคดีในการสอบด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จีนจันทนีดาวเรืองม.5/4 ค่ะ
โอ้โหถึงกันบอก
ค่ะในนารพันธ์ม.5/3 ค่ะ
ค่ะ ก็นี้นะคะเราได้รับเกียรติจากพี่ประธานรุ่นนะคะ แล้วก็พี่อยู่เบื้องหลังนะคะ แสงสีของงานโรงเรียนเรานะคะ ก็ยังไงอยากจะขอถามหน่อยกับการเตรียมตัวสอบในครั้งนี้แล้วก็ final อื่นๆว่ามีการเตรียมตัวสอบอย่างไรบ้างเพราะทั้งสองคนเนี่ยต้องทำทั้งกิจกรรมแล้วก็การเรียนควบคู่ไปด้วยใช่ไหมแนะนำ trick ให้น้องๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็คือสำหรับคนที่ทำกิจกรรมควบคู่ไปด้วยนะคะ เราต้องรู้จักการแบ่งเวลาที่ดีพอค่ะ สมมติว่าคาบไหนที่บังเอิญที่มันติดธุระจริงๆ เข้าห้องเรียนไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องอ่านหนังสือเองนะคะ แล้วก็ make up work ก็คือหรือว่าการทำงานตามไปส่งให้ดีค่ะ ต้องรู้จักคุยกับครูค่ะ การประสานงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ
ต่อไปพี่ไนท์ค่ะ
ก็อย่างที่พี่จีนบอกไปนะคะ ว่าเราก็ต้องตามงานใช่ไหมเวลาที่เราเข้าห้องเรียนไม่ทัน แล้วก็เนี่ยถ้าเป็นช่วงใกล้สอบแล้ว เราก็ต้องทำสรุปแบบวิชาต่างๆของเราเนี่ยว่าเออวิชานี้เราต้องอ่านเท่านี้หรืออ่านเท่าไหนนะ ก็
นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ก็เป็นไงรู้ไหมวันนี้พี่คนนี้ชื่อพี่อะไรคะ
พี่พะโลค่ะ
รู้ไหมว่าวันนี้พี่พะโลมาทำอะไรให้น้องๆทุกคน
พี่พาโลเนี่ยนะคะ วันนี้มาให้กำลังใจน้องๆทุกคนกับกิจกรรม Fighting for Final 2015 ค่ะ
เกือบถูกนะคะ แต่ขอแก้นิดนึงเป็นชื่อกิจกรรม SF Final Fighting นะคะ 2015 ค่ะ ถ่ายรูปกับพี่พะโลหรือยังคะ
ถ่ายแล้วค่ะ เดี๋ยว
ติดแฮชแท็กกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ชื่อปันบุญตันติวรงค์ค่ะ อยู่ม.6 ภาษาค่ะ
มายสุชัญญากิติดีกุลค่ะ อยู่ 6 วิทย์1ค่ะ
ค่ะ พี่ๆอยู่ม.6 แล้ว พี่ๆมีเทคนิคการเตรียมตัวสอบอย่างไรบ้างคะ จากการที่เราเนี่ยไปสอบมาหลายสนามเหลือเกิน
พี่ก็จะดูว่าวิชาไหนที่พี่ต้องใช้แบบเน้นๆนะคะ ก็จะทุ่มวิชานั้นเต็มที่ ส่วนวิชาไหนที่ไม่ใช้ ไม่ใช่ว่าพี่จะทิ้งนะคะ แต่ว่าพี่จะค่อยๆเก็บเท่าที่น่าจะได้รู้ ค่ะ
เราชอบวิชาไหนเราก็ต้องทุ่มให้วิชานั้นนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทำคะแนนให้กับวิชานั้นดีๆ ส่วนที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ควรทิ้งนะคะ เราก็ควรแบบพอจะมีความรู้ไปเพื่อไปสอบบ้าง
แล้วอย่างพี่ปันบุญเป็นเด็กดนตรีไทย แล้วพี่ปันบุญมีวิธีการจัดสรรเวลาอย่างไรบ้างคะกับการเรียน
ก็สมมติว่าช่วงไหนที่มีงานดนตรีนะคะ ก็จะไม่ได้เข้าห้อง มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมา ฉะนั้นก็คือพี่ก็ต้องตามงานนะคะจากเพื่อนที่อยู่ในห้องว่า วันนี้มีงานอะไรบ้างคุณครูสอนอะไรบ้าง แล้วก็ตามให้ทันอัปเดตตลอดเวลาค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับซุปตาของโรงเรียนค่ะเฮ้พี่น้ำผึ้งค่ะ ปีนี้พี่น้ำผึ้งก็เป็นปีสุดท้ายแล้วเนอะม.6 อยากจะให้พี่น้ำผึ้งเนี่ยช่วยบอกเทคนิคการเรียนหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็คือเทคนิคการเรียนของเราก็คืออ่านหนังสือล่วงหน้า ใช่ แล้วก็พอช่วงใกล้สอบเนี่ย พอเรารู้ตัวว่าเราจะสอบปุ๊บเราก็คือทบทวนบทเรียน ปกติก็คือทบทวนบทเรียนมาอยู่แล้วเรื่อยๆ แล้วก็พอใกล้สอบเนี่ยเราก็จะมาจัดตารางแล้วพอได้ตารางสอบมา หรือว่าพอจะรู้แล้วว่าจะสอบอะไรบ้าง เราก็จะมา list รายการแล้วก็ทำเป็นตารางอ่านหนังสือเลย ใช่ว่าแบบจะอันนี้วิชานี้สำคัญขนาดไหนมากเท่าไหร่เราเข้าใจมากน้อยขนาดไหนเราก็จะจัดตารางเลยว่าแบบควรจะอ่านอะไรวันไหนยังไงบ้าง
แล้วในฐานะที่พี่น้ำผึ้งเองเนี่ยก็เป็นเด็กกิจกรรมด้วย อยากจะให้พี่น้ำผึ้งเนี่ยแนะนำว่าการจัดสรรเวลาในการเรียนกับการทำกิจกรรมในทำอย่างสองอย่างเนี่ยให้ไปได้ดีเนี่ยทำยังไงคะ
อ๋อที่สำคัญเลยก็คือรับผิดชอบเนาะแล้วก็แบ่งเวลาดีๆ อย่างเราก็คือพอเราไปทำกิจกรรมปุ๊บเราจะมีหนังสือเล่มหนึ่งติดตัว หรือว่าอาจจะเป็นสมุดจดเล็ก ๆ ที่เราแบบว่าสรุปที่เราเรียนต่างๆมาติดตัวเลย แล้วก็อ่านตลอดพอว่างปุ๊บก็อ่านว่างปุ๊บก็อ่าน แล้วก็กลับถึงบ้านก็พยายามทำการบ้านให้ทัน แล้วก็อ่านหนังสือเยอะใช่
เป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยค่ะ น้องๆ คนไหนหรือว่าแม้กระทั่งพี่ๆ เพื่อนๆ เองเนี่ยได้ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
อ่านหนังสือค่ะ
อะไรอีกอะไรอีก
แล้วก็ถ้ามีศัพท์ก็ท่องศัพท์ค่ะ
เราเป็นพ่อภาษาใช่ไหมเรื่องคำศัพท์มันสำคัญมากเราก็ต้องหมั่นขยันท่องศัพท์
ค่ะ ก็แบบถ้ามีอะไรก็ถามได้เลยค่ะกับ
ม.4 ภาษา
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ถามนะคะล้อเล่น
เทคนิคการเรียนพิมพ์มีเทคนิคการเรียนอะไรบ้างคะ
ก็อ่านหนังสือทุกวันนะคะ แล้วก็อ่านท่องศัพท์ภาษาจีนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องม.3 มาน้องรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาสู่ม.ปลายในปีหน้า อยากให้น้องๆเนี่ยช่วยบอกเทคนิคการเรียนของแต่ละคนหน่อยว่ามีเทคนิคการเรียนอะไรบ้าง
ก็ตั้งใจเรียนในห้องเรียนค่ะ
ทบทวนบทเรียนค่ะ
ก็มีสมาธิในการเรียนฟังที่ครูเขาพูดแล้วก็กลับไปทบทวนที่เรียน
อยากจะแบบบอกอะไรเกี่ยวกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆไหมว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะสอบกันแล้ว อยากจะให้กำลังใจอะไรพวกเขาบ้าง
ก็ตั้งใจอ่านหนังสือค่ะ
ก็สู้ๆ
ก็ตั้งใจเรียนฟังที่ครูเขาพูดเยอะ
โอเคขอบคุณมากนะน้องๆขอบคุณนะ